อ้าว คลิปต่อมาพี่น้อง หลังจากที่เฮาพาเบิ่ง อ่า สานลายสองยืนแบบไปธรรมดา ไปไปกลับไปกลับไปกลับ <coughs> สานกลับไปกลับมา ให้เบิ่ง บัดนี้สิเฮ็ดแบบไป่จกพี่น้อง ไป่จกนี่คือไปทางเดียว ไปทางเดียวขึ้นสองลายสองลายไป ไปขึ้น คือไป่จกนี่คือไปรอบเดียวนี่สิส่ำกันกับเฮาอัน เฮาไปอันนั่น ไปไปกลับ นี่เฮาก็เอาแบบนี้ อันนี้ อ๋อ จับขึ้นมาเส้นเดียวในสุด แล้วก็วางลงไปคือเก่า ดึงหลังไว้เส้นหนึ่งคือเก่า แล้วก็จับเส้นเดียวขึ้นมา วางสองเส้นลงไปคือเก่า มันสิเป็นแบบนี้ ออกมามันก็สิขึ้น ขึ้นเป็นลายไขว้กันไปเลย นี่ นี่คือไป่จก พอเราไปไปกลับนี่ เฮาก็สิได้ไปกลับไปกลับมา แต่ว่าอันนี้เฮาสิไป เฮาสิเฮ็ดฝ่ายเดียว มันสิขึ้น เฮาสานอยู่แต่ฝ่ายเดียว จับเอาเส้นในสุดขึ้นมาแล้วก็วางลงไปสองเส้น เฮาก็เฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆพี่น้อง ดึงหลังไว้ นี่เอิ้นไป่จก เพิ่นเอิ้นไป่จก โอ้ ไม้ตอกก็อยากขาด บ่ถืกน้ำ ตอกบ่ได้ใส่น้ำ ว่าใส่น้ำมันอยากห่าง <coughs> ว่าใส่น้ำมันอยากห่าง เฮาก็เลยบ่ใส่น้ำ เวลาอันไปเฮาก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เฮ็ดคือกันนั่นล่ะ ดึงหลังไว้เส้นหนึ่งคือกันนั่นล่ะ ดึง ดึงหลังไว้เส้นหนึ่ง ดึงหลังไว้เส้นหนึ่งแล้วก็จกเอาเส้นในสุด นี่ จับขึ้นมาเส้นเดียว ในสุดแล้วก็วางลงไป คันผู้บ่ชำนาญก็ มันก็สิช้าอยู่แบบนี้ก็ได้ แต่ว่ามันต้องขึ้นสองลายพร้อมกันเทื่อเดียว คันเฮาไป ไปกลับ ไปกลับนี่ ไปกลับจั่งค่อยสิขึ้นส่ำนี้ ไปกลับ ไปเทื่อหนึ่งกลับมาเทื่อหนึ่งค่อยสิขึ้นได้ส่ำนี้ อันนี้เอาไปเทื่อเดียว ไปเทื่อเดียวก็คือขึ้นมาเลย เฮาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆดอก แล้วแต่ผู้สิอยากเฮ็ดกัน ผู้อยากเฮ็ดก็เฮ็ดได้ ผู้คร้านไป ไปกลับก็ได้ ได้คือกัน ไปเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะ อ่า ที่เฮาเฮ็ดอยู่นี่มัน อันนั้นเด้อพี่น้อง มัน มันช้าย้อนมันเหลียวผ่านกล้อง เฮาเหลียวผ่านกล้องเพราะว่าเอากล้องมาบังหน้าไว้ เพื่อว่าอยากให้พี่น้องเฮาได้เห็นลายชัดๆ เฮาเลยเอากล้องมาบังไว้ทางหน้า บัดนี้เวลาเฮาสานเฮาก็สิเหลียวผ่านกล้องบัดนี้ เหลียวผ่านกล้องมันก็สิบ่อันนั้นปานใด บ่ บ่คล่องปานใด เนี่ย มันสิเป็นเงือกๆงักๆ แต่ว่าคันเฮาบ่เหลียวผ่านกล้องมันสิ อันนี้เฮาเหลียวผ่านจอกล้องมันก็เลยเป็นจั่งซี้ แต่ว่าคันเฮาสานไปเลยบ่ โดยบ่ได้เหลียวผ่านกล้องนี่มันสิเห็นดีแล้วก็เฮ็ดง่ายกว่านี้อยู่ อันนี้เพิ่นเอิ้นไปจก นี่ลายมัน ตอนจับทีแรกก็ เฮาจับก็ดึงหลังไว้เส้นหนึ่งคือเก่าหั่นล่ะ ดึงหลังไว้เส้นหนึ่งแล้วก็ยกเส้นในสุดขึ้นมาเส้นเดียว นี่ ในสุดขึ้นมาเส้นเดียว แล้วก็วางลง วางสองเส้นนี้ลง แล้วก็เส้นนี้ที่เฮายกขึ้นมาเส้นในสุดนี่ก็วางลงไป มันสิทับกันไปทับกันไปจั่งซี้ล่ะ นี่ ให้สุดขึ้นมา นี่เป็นการไปจก ให้พี่ให้น้องบ้านเฮาได้เบิ่งกัน ก็ไปไปเรื่อยๆจนกว่ามันสิรอบพู้นล่ะพี่น้อง เป็นแบบนี้ล่ะ ไปจก แต่ว่าคันเราเฮ็ดบ่คล่องก็ มันก็สิช้าตื่มหั้นล่ะ ส่ำช้าตื่ม แต่ที่เฮ็ดให้เบิ่งนี่ อันมันช้านี่ญ้อน ญ้อนเราเหลียวเบิ่งผ่านกล้องแล้วมันเห็นบ่ชัด เพราะว่าเราอยากให้อันพี่น้องเห็นชัดๆก็เลยเอากล้องมาบังทางหน้าไว้ <coughs> บัดนี้เราเหลียวผ่านกล้องแล้วเราก็สานให้เบิ่ง มันก็เลยเป็นทรงบ่นั่นปานใด มันก็จะเป็นงึกๆงักๆเด้ ช่วงนี้อากาศก็ร้อน มันตอกก็แห้งไวไว มัน บัดนี้เราสานโดยที่บ่ใส่น้ำ บัดนี้เราสานโดยที่เราบ่เอาน้ำพ่นใส่ บ่เอาน้ำซุบ บ่จุ่มน้ำ เฮ็ดให้ตอกเราก็อยากพลอย มันเหลียวผ่านกล้องแล้วมันบ่เห็นชัด <coughs> บางเทื่อสานไปก็ออกจากนอกมุมกล้องซ้ำ กล้องก็หมุนหนีนำ บ่ถืกซ้ำบาดนี้ จับบ่ถืก ต้องมาจับเส้นนี้พี่มันค่อยแม่น ดึงหลังไว้เส้นหนึ่ง ดึงหลังไว้เส้นหนึ่ง แต่ว่าคันเฮาสานแบบ <coughs> ธรรมดา เบิ่งธรรมดา โดยที่บ่ผ่านหน้ากล้องนี่หั่น มันสิไวเด้พี่น้อง มันสิไวกว่าเฮาสานแบบไปกลับไปกลับ บึดเดียวลายหนึ่งลายหนึ่งอันขึ้นเป็นสานรอบหนึ่งมันสิเท่ากับเฮาสานไปกลับ สานสองรอบก็ว่าแม่น คันเฮาสิเฮ็ดอันนั้นหลายก็ย้านตอกหัก ก็ได้ค่อยเฮ็ดเอา ลายมันก็สิขึ้น นี่ล่ะ มันก็สิขึ้นเขินกันอยู่จั่งซี้ล่ะ พี้ สัวมันสิจอดกัน นี่คือเพิ่นเอิ้นไปจก แต่ว่าคันเฮาสานไปจกนี่บ่ดีอีกแนวหนึ่งก็คือลายมันอยากล่ม เฮาสานฝ่ายเดียวเด้ เฮาสานฝ่ายเดียว เฮาจัดอยู่แต่ฝ่ายเดียว ลายมันอยากล่ม มันอยากเนิ่ง ลายบ่ตั้งดี สานไปกล้องก็บิดหนีไปนำ บางเทื่อจนสิออกจากมุมกล้อง เออ ก็สิเฮ็ด เอากล้องมาบังหน้าไว้ก็ย้อนว่าสิให้พี่น้องได้เบิ่งมุม มุมชัดๆ ว่าเฮาเฮ็ดแบบใดหั้นนะ เอากล้องมาไว้ทางหน้า บัดนี้โดยที่เฮาเบิ่งภาพในกล้องแล้วเฮาสานไปบัดนี้ มันก็เลยเฮ็ดให้ <coughs> มุมกล้องมันก็ บางเทื่อก็สิออกนอกกล้อง <laughs> การสานก็ดี จับเอาขึ้นมาเส้นเดียวสุดทางใน แล้วก็ปล่อยลงสองเส้นดึงหลังไว้คือเก่าหั่นล่ะ นี่หักซ้ำตอกเส้นนี้ เงี่ยนขึ้นมาหลายก็หักซ้ำ หักก็บ่เป็นหยังดอก ต่อ ถ้ามันไปบ่ได้เลย เฮาก็ต่อใหม่ เดี๋ยวมันขาดแล้วนี่ ตอกมันพลอยมันบ่ถืกน้ำ ตอกเส้นนี้ขาด ที่ซ้อมที่จอดกัน ตามที่จริงเราก็เอาน้ำมาละใส่ คันตอกมันพลอยๆจั่งซี้ ตอกมันเราเฮ็ดไว้โดนแล้วครับปานนั้น เฮ็ดไว้เป็นปีสองปีแล้ว ตอกหาจั่งสิเอามาขูด จักไว้เป็นปีสองปีแล้ว คันเอาน้ำใส่มันก็เฮ็ด <coughs> บ่ค่อยหักดอก แต่ว่ามันหั้งเวลาเฮ็ดแล้วแล้วมันอยากห่าง มันถืกน้ำนี่มันเส้นตอกมันเบ่ง แต่ว่าคันพอน้ำแห้งก็ คันพอแห้งน้ำเข้าไปก็ เส้นตอกแห้งเข้าก็ห่าง ภาพบางเทื่อก็ดิ้น ดิ้นนี่บ่แม่นหยังดอกพี่น้อง เวลาเฮา <coughs> เฮาเอากล้องมาแขวนไว้ทางหน้าเฮานี่ เอากล้องแขวนไว้แล้วมัน คันเฮาดิ้น เฮาจับ เฮาตีงแด่มันก็ กล้องก็ดิ้นนำ ภาพมันก็เลยบ่อันนั้นปานใด บ่นิ่งปานใด ก็เพราะว่าเฮาอยากให้พี่น้องได้เบิ่งมุมภาพจ่อๆ เห็นชัดๆ สิได้เข้าใจ สำหรับผู้เพิ่นอยากเฮ็ดเป็น สุดท้ายก็รอบคือเก่า มาสานมากสุดท้ายก็รอบ นี่ตอกเส้นนี้ขาด ขาดก็บ่เป็นหยัง เราต่อใหม่ เอาเส้นใหม่มาต่อใส่ สานออกมาแล้วก็จะเป็นจั่งซี้ละ นี่อีกเส้นหนึ่งขาด สิได้ต่อสองเส้น ลายมันก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ด ลายละ เอาสิสานขึ้นไปประมาณ ยี่สิบ ลายพุ้นละ ค่อยสิพอ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เฮ็ดวิธีไปจกให้พี่น้องเบิ่ง คลิปต่อไปสิเป็นตอนใดก็รอเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก็สวัสดีครับ